ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้นะครับแต่ว่าจากกระแสที่พูดกันต่อๆไปก่อนที่ผมจะได้ชี้แจงเหตุผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็นโรคร้ายนะครับ แล้วก็ทะเลาะกับผู้จัด ลาบวช แต่งงาน ไปนอก ล่าสุดมีกระแสมาว่าผมทำกะละแมท้องด้วยนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นสุดท้ายเนี่ย ผู้ชายปากหมากับผู้หญิงปากจัดไปกันไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นตัดประเด็นนั้นไปนะครับ ผมเล่าให้พวกเราฟังยาวๆนิดนึงนะครับก็คือว่า ปีห้าห้าเนี่ย ถือว่าเป็นปีเป็นปีที่ครบสิบปี ที่ผมทำวงการบันเทิงในฐานะคนเบื้องหน้านะครับ ก่อนหน้านั้นประมาณสิบปีเนี่ยผม ทำเบื้องหลังนะครับรายการโทรทัศน์นั่นหมายความว่า จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเป็นเวลายี่สิบปีนะครับคือสิบปีในงานเบื้องหลัง แล้วก็สิบปีในงานเบื้องหน้านะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยงานแรกในวงการบันเทิงก็คือผมก็อย่างที่คนหลายคนอาจจะทราบแล้วว่าผมเคยเป็นนักข่าวบันเทิงมาก่อนนะครับก่อนที่จะย้ายไปทำเป็นคนเบื้องหลัง มันคือการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมเคยเป็นนักข่าวบันเทิงแล้วผมเกิดความสงสัยว่าเฮ้ย งานในวงการบันเทิงที่เราจะต้องไปตามข่าวเนี่ยจริงๆแล้วกระบวนการการเป็นคนทำงานบันเทิงมันเป็นยังไงครั้งนั้นก็เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ผมเปลี่ยนจากบทบาทของการเป็นสื่อมวลชนไปเป็นคนผลิตงานบันเทิงนะครับ หลังจากทำมาได้สิบปี ผมก็เกิดความสงสัยอีกว่า ไอเราทำเบื้องหลังมาตลอดนะครับงานเบื้องหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะมีบรรยากาศมีความรู้สึกยังไงผมก็เลยผันตัวจากคนเบื้องหลังมาเป็นคนเบื้องหน้าครับ นั่นหมายความว่าเมื่อสิบปีผ่านไปมันเป็นเหตุบังเอิญนะครับผมไม่ได้นับว่าสิบปีผมจะต้องเปลี่ยนชีวิตทีหนึ่ง ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ครับในปัจจุบันเนี่ยผมรับผิดชอบอยู่ประมาณแปดรายการนะครับ เป็นเป็นรายการที่ยอดเยี่ยมทุกรายการนะครับ ต้องขอบคุณผู้จัดทุกคนนะครับที่ให้โอกาส แล้วก็ทำให้ผมได้ได้รับผิดชอบงานซึ่งถือว่าเป็นงานที่มีคุณภาพในทุกรายการที่ผมได้ทำมานะฮะ ผมคิดอย่างนี้ครับ วงการบันเทิงเนี่ยต้องการสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะครับต้องการความเปลี่ยนแปลง ต้องการให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะคนที่ผลิตงานนะครับได้ทำอะไรที่มันใหม่ๆและต่างออกไป ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ผมไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรอกครับถ้าผมไม่มีเวลาที่จะพัก แล้วก็คิดแล้วก็ทบทวน ผมสารภาพความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าตลอดสิบปีเนี่ยของการเป็นพิธีกรนะครับ อ่าผมเป็นพิธีกรมาเกินกว่าห้าสิบรายการแล้วนะครับตลอดสิบปีที่ผ่านมา ผมเป็นคนทำรายการทีวีซึ่งไม่เคยมีโอกาสดูทีวีเลย รายการตัวเองก็จะได้ดูแค่ตอนที่ตัดต่อมาตอนออกอากาศเนี่ยได้ดูบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับ คือผมเป็นคนผมมันเหมือนนักฟุตบอลนะฮะเราอยู่ในสนามเนี่ย เราก็เตะอยู่แต่ในสนาม แต่สิ่งที่ควรจะทำคือเราควรจะมีโอกาสออกมาดูภาพรวมกันบ้าง การตัดสินใจพักงานชั่วคราวของผมในคราวนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลมันงี่เง่ามากก็คือผมแค่อยากจะมีเวลาดูทีวีกับเขาบ้าง เพื่อจะได้รู้ว่าช่องสาม ห้า เจ็ด เก้าเนี่ยเขามีรายการอะไรกันบ้างเพราะผมไม่เคยรู้เลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของคนทำงานนะครับ เหมือนพวกเราทุกคนที่เป็นนักข่าวเนี่ย พวกเราควรจะได้อ่านหนังสือพิมพ์ทุกฉบับนะครับพวกเราที่เป็นคนทำข่าวบันเทิงเราควรจะได้มีโอกาสได้ดูข่าวบันเทิงของช่องอื่นเขาบ้างซึ่งผมเชื่อว่าพวกเรายังโชคดีที่ได้มีโอกาสนะครับแต่ผมเป็นคนไม่มีโอกาสเลย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าด้วยวิถีชีวิตแบบนี้เนี่ยผมไม่มีวันทำงานที่ดีกว่านี้ได้แล้ว ผมอยากจะพัก กลับบ้านนั่งดูทีวีทั้งวันทุกช่อง เพื่อดูว่าจริงๆแล้วทีวีบ้านเราเนี่ยมันมีรายการอะไรบ้างนะครับ ที่บ้านผมเนี่ย มีห้องหนังสือซึ่งมีหนังสือที่ใส่ถุงเอาไว้ที่ผมซื้อเอาไว้ผมนั่งนับเมื่อคืนเนี่ยเกินสองร้อยเล่มที่ผมไม่เคยมีเวลาหยิบมันมาอ่านเลย ผมใช้ชีวิตกับการออกไปทำสัปดาห์ละแปดรายการ ยังไม่นับรวมงานอีเวนต์แล้วก็ธุรกิจส่วนตัวปัจจุบันนี้ผมเป็นเอเจนซี่ผมเป็น organizer ผมเป็น production house ผมหลับประมาณหลังตีสองและออกจากบ้านเจ็ดโมงทุกวัน ผมไม่เหนื่อยนะครับเอาจริงแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่เหนื่อยเลยอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อผมเนี่ยฝึกให้ผมทำงานหนักตั้งแต่ยังเล็กแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า สิ่งที่มันอยู่ในหัวสมองในความคิดของเราเนี่ย <coughs> มันเหมือนถูกใช้ออกไปทุกวันทุกวันทุกวันไม่ได้มีโอกาสเติมเต็มเลย ผมอยากจะมีโอกาสพัก ดูงานบันเทิง ในวงการของเราอย่างแท้จริงแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากจะ ลองทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ แล้วถ้าเกิดทุกอย่างจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยผมก็จะกลับมาทำอีกครั้งนะครับบอกให้ชัดตรงนี้ก่อนก็คือว่าผมไม่ได้อำลาวงการนะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ฮะว่าบางครั้งเนี่ยก่อนที่เราจะกระโดดขึ้นสูงเนี่ยเราต้องย่อตัวลงก่อน บางทีเราวิ่งวิ่งมาเนี่ยมีห้วยมีลำธารน้ำขวางหน้าเนี่ย ถ้าเราจะข้ามมันไปได้แปลว่าเราอาจจะต้องวิ่งถอยหลังนี่คือสิ่งที่ผมกำลังทำครับ ผมอยากจะหยุด เพื่อที่จะไปต่อ วงการบันเทิงและงานพิธีกรเป็นงานที่ผมรักมากๆนะครับ และผมก็ใฝ่ฝันว่าผมอยากจะทำมันให้ดีกว่านี้ ผมอยาก เชื่อไหมฮะ ถึงทุกวันนี้เวลาผมไปงานหรือเป็นพิธีกรหรือไปทำอีเวนต์เนี่ย แค่เดินขึ้นมาบนเวทีผมยังไม่ทันพูดอะไรคนก็หัวเราะกันแล้วซึ่งผมไม่ได้ดีใจนะฮะผมมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเขาขำในความคุ้นชินของเราเขาขำอาจจะเป็นเขาเรียกว่าตลกบารมีอะไรประมาณนี้แต่แต่ถามผมผมไม่รู้สึกดีใจเลยเพราะว่า ผมแทบไม่ได้ทำสิ่งใหม่เลย หลังๆเนี่ยผมรู้ตัวนะฮะว่า ผมเริ่ม ผมเริ่มทำในสิ่งที่ซ้ำๆจากเดิมทั้งๆที่ผมพยายามเปลี่ยนแปลงมาอยู่ตลอดนะครับถ้าใครได้มีโอกาสดูรายการผมนะครับจะเห็นว่าแม้ว่ามันจะเป็นรายการเดิมเนี่ยแต่ในทุกสัปดาห์ผมจะพยายามคิดวิธีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มันต่างออกไปต่างออกไปจนผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆนอกจากจะต้องหยุดมันแล้วก็พักแล้วก็ refresh ตัวเอง เมื่อวันที่พร้อมเมื่อวันที่ความรู้สึกมันใช่เมื่อวันที่โอกาส มันลงตัวทุกอย่างผมจะกลับมาทำทีวีอีกครั้งครับ นี่คือ เหตุผลทั้งหมดที่ผมตัดสินใจยุติงานรายการโทรทัศน์ทั้งหมดในปีนี้ครับเหตุผลมันง่ายมากเลยครับแค่นี้เองครับ ผมแค่อยากจะพัก เพื่อที่จะไปต่อ
น้าเน็กรู้ตัวมานานหรือยังคะกับความรู้สึกนี้ว่าแบบเฮ้ยมันชักจะไม่ไหวแล้วจะต้องหยุดแล้ว
คำถามดีครับผมไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้แบบปัจจุบันทันด่วนนะฮะ ช่วงประมาณหลังจากวันนี้เนี่ยถอยหลังไปเมื่อสักประมาณสองปีผมก็เริ่มมองตัวเองสรุปตัวเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่ทุกวันแล้วผมเออมันเป็นเรื่องบังเอิญจังเลยผมทำเบื้องหลังมาสิบปีผมกำลังจะทำเบื้องหน้าจนถึงสิบปี มันเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่สะสมมาเนี่ยมันเริ่มร่อยหรอผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีสักช่วงหนึ่งซึ่งผมจะต้องยุติ เพื่อที่จะไปสะสมอะไรใหม่แล้วก็กลับมาทำใหม่ และที่สำคัญการที่คุณจะต้องทำวันละสัปดาห์ละแปดรายการซึ่ง บางปีผมเคยมีมากที่สุดถึงสิบสามรายการเลยนะครับการใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยคุณคุณก็คือเดินไปอ่านสคริปต์แล้วก็พูดพูดหน้าโทรมๆไป ไม่คุ้มค่าจ้างที่เขาจ้างเลยครับผมก็เลยคิดมาตลอดใน สองสาม ปีก่อนหน้านี้ว่าเออผมควรจะต้องมีเวลาที่ผมจะได้หยุดพัก เพื่อตระเตรียมอะไรใหม่ๆแล้วก็กลับมาผมว่า เป็นสิ่งสำคัญวงการบันเทิงต้องการนะคือการการเปลี่ยนแปลงคนที่อยู่ในเป็นคนบันเทิงที่มีความสดใหม่มีไฟแล้วก็มีสิ่งที่มันจะทำให้คนดูได้รู้สึกมีความสุขนะผมว่าภาวะของการพักเพื่อเริ่มใหม่นั้นสำคัญสำหรับคนทำงานทุกคนนะครับ
การจะมีบอก
ตลอดเวลาเวลาการคิดแล้วเนี่ยได้ปรึกษากับทางผู้ใหญ่หรือว่ารายการที่เราได้ร่วมงานด้วยไหมคะว่ามันได้รับผลกระทบ
ครับ
ค่อนข้างเยอะ
อ่าผมมีการเกริ่นๆอยู่ตลอดนะฮะแต่ก็ไม่มีใครเชื่อว่าผมจะทำอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็น ด้วยตัวเลขรายได้หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ก็ แต่ว่าในแง่ของผู้จ้างผู้จัดทุกท่านนะฮะ ผมเชื่อว่าเมื่อเมื่อได้ฟังผมพูดอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับทุกบริษัททุกท่านจะเข้าใจนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมรับใช้ผู้จัดอย่างเต็มกำลังนะครับ วิธีการทำงานในการเป็นพิธีกรของผมนะครับ ผมตรวจสคริปต์ให้ ผมดูตัดต่อให้ก่อนถ่ายผมประชุมไอเดียด้วย กินง่ายตรงเวลาเสื้อผ้าเอามาเอง ช่างแต่งหน้าทำผมเอาไปด้วยนะครับมีดารารับเชิญมาในรายการผมรับแขกให้ด้วย ก่อนถ่ายผมเป็นคนนับห้า สี่ สามเองด้วยแล้วผมก็เป็นคนพูดว่าคัดเองด้วยนะครับ แล้วก็ผมช่วยงาน พี อาร์ ด้วยบางทีถ่ายรายการเฮ้ยประเด็นนี้ work ว่ะอ่าบอก พี อาร์ เอาไปตัดโปรโมท โดยที่ผมรับแค่ค่าตัวอย่างเดียวนั่นหมายความว่าผมยืนยันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมรับใช้ผู้จ้างผู้จัดได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับซึ่งนี่คือเหตุผลซึ่งไม่มีอะไรแอบซ่อนใดๆเลยผมเชื่อว่าทุกบริษัทน่าจะเข้าใจ นะครับ
เสียดายไหมคะน้าเน็ก
เชิญครับ
เสียดายไหมคะ
อ่าเสียดายอะไรครับ
อย่างอย่าง Take Me Out เราก็ ต้องหาพิธีกร
อ่า ผมผมพูดอย่างนี้นะฮะ การที่ผมตัดสินใจ ตัดสินใจยุติงานก็คืออย่างที่อย่างที่เหตุผลที่ผมได้รับไปทั้งหมดนะครับแต่การที่ผมตัดสินใจออกมาพูดทั้งหมดเนี่ยผมอยากให้เรื่องนี้เนี่ยจุดประกายความคิดบางอย่างของคนในสังคมนะครับก็คือหนึ่ง คนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวเรื่องความรัก ปีที่แล้วที่ผ่านมาน้ำท่วมหลายคนเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวเหมือนจะต้องต่ำลงไปกว่าศูนย์อีกนะครับผมก็แค่อยากจะบอกว่าเฮ้ยคนเราหนึ่งเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แล้วสอง เราไม่ควรจะติดยึดกับอะไรทั้งนั้นโดยเฉพาะคนทำงานที่เป็นงานสร้างสรรค์อย่าได้เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันดีแล้วนะครับ อย่าได้เชื่อว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว อย่าได้เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า safe zone คืออ่ะโอเคพอละตอนนี้ดีละกินบุญเก่ากันไปอย่าได้คิดแบบนั้นกับวงการบันเทิงเด็ดขาด ผมรักวงการนี้มากผมรักงานของผมมากผมถึง ตัดสินใจพักเพื่อจะได้กลับมาแบบสดๆเปรี้ยงๆใช่กว่านี้ แข็งแรงกว่านี้ไอเดียฉูดฉาดกว่านี้ผมว่าคนที่ได้กำไรคือคนดูนะฮะเป็นการตอบยาวๆกับคำถามที่สั้นว่าเสียดายไหมไม่เสียดายครับ